สวัสดีครับผมfopipyนะครับวันนี้ผมจะมาสอนนะครับ กดตรงนี้นะครับ กด New Project นะครับ ต่อไปก็กดตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อว่า ครับ คิดชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ พี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ทำไมกันสองก็แล้วกัน ทำไมกันสองโอเค XD XD แบบ XD XD ใช่ กด New Project ขึ้นมานะครับ กดสร้างตัวละครได้เลย กดสร้างตัวละครตรงตัวครับตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ วงให้แล้วนะครับ กดตรงตัวครับนะครับ กดตรงตัวคนเนี่ยนะครับ คุณจะเลือกเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ผมขอเลือกเป็นตัวคนก่อนนะได้นะครับ มันใช้ง่ายดีนะครับ ก็แป๊บนึงนะครับ นี่ human เนี่ย ก็กดเลือก skin ได้เลยครับ ก็ขอ skin นี้ก็แล้วกัน ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเลือกแบบไหนก็ได้นะครับ ต่อไปก็สอนการเดินนะครับ การเดินง่ายๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไม่ได้สอนมาการเดินนะครับ คลิปหน้าจะเป็นการสอนการเดินนะครับ คลิปนี้แค่ สอนให้ดูเฉยๆนะครับ แค่คุณแบบยกขาแบบนี้ การเดินคลิปนี้อาจจะไม่ smooth นะครับ แต่ถ้าการเดินคลิปหน้า smooth แน่นอนครับเพราะคลิปหน้าเป็นการสอนการเดินแบบจริงจังแต่ คลิปนี้อาจจะไม่ได้สอนการเดินนะครับ ก็ให้มากดตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ถ้ามันค้างอยู่แบบนี้ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะค่อยๆเดินแบบนี้ ผมแนะนำนะครับ ใช้โปรแกรม Mine-Maker นะครับ ควรใช้โปรแกรม ไม่ต้องคือแบบมันยากมากเลย แต่ก็ต้องพยายามนะครับ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ก็ลองดูสิ ก็นี่ก็ต้องลากกลับมาแบบนี้ ก็ถือว่าแบบโอเคคลิป เอาเป็นว่าคลิปหน้าจะมาสอนเกี่ยวกับการเดินบวกการวิ่งโดยเฉพาะนะครับ คลิปนี้ก็แค่มาสอนแบบการใส่ตัวละครการเดินเฉยๆนะครับ รอคลิปหน้าได้เลยครับ คลิปหน้าน่าจะลงวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ไปนอนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ไงมันจะได้ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ได้ก็เข้าไปที่ตรงกล้องนะครับแล้วก็กดสร้างได้เลยครับ ตรงกล้องเนี่ย แล้วก็ นี่ก็ประมาณนี้มันจะได้ประมาณนี้แล้วก็กดที่กล้องแบบนี้ก็ได้ นี่แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็ กดแบบนี้ไปปรับแต่งองศาตรงนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดมาตรงนี้ ประมาณนี้เล็งดีๆนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาสอนกล้องเหมือนกันนะครับ การกล้องนี่คือเป็น EP สุดท้ายเลยนะครับ EP ท้ายๆไม่ใช่ EP สุดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็หันกล้องให้มันดีๆหน่อยนะครับ ให้เข้าองศามันหน่อย ประมาณนี้นะครับ ก็เราดูดีครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ถอยห่างออกไปนิดนึง เนี่ยเห็นไหมมันจะแบบค่อยๆขึ้นแบบนี้ โอเคไหมครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชม โอเค ประมาณนี้แหละ ก็ถ้าสมมติ ก็ดูตรงนี้เอาแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ข้างๆครับ ก็ดูไปเห็นไหม มันก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค กดตรงนั้นนะครับ แล้วก็กด save เอา save ที่ไหนก็ได้ครับ ในโฟลเดอร์ของคุณก็ได้ แล้วแต่คุณเลยครับ โอเค ได้ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นไงต่อ ก็รอครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ถ้าคุณอยากดูวิดีโอของคุณนะครับ โอเค กดไปดูเลย ก็รอก่อนนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ไง นี่ครับ เห็นไหมครับ ในนี้มันจะดูกระตุกกระตุกหน่อยนะ แต่ถ้าของจริงมันจะไม่กระตุกเลย ใช่ โอเค ก็ ถ้าคลิปนี้ช่วยอะไรคุณได้มากก็คุณก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บายนะครับ บ๊ายบาย วู้